เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน 7 วันอาบน้ำหนเดียว สาวๆก็ไม่แลเหลียว อาบน้ำหนเดียวอยู่ได้ 7 วัน
โอ้ย อีสันดานหมา อีสาดหมา อีพากหมา อีเห็บหมา เห็บมาจับเห็บหมา เห็บหมามาจับหมา สูนะ โพดโพด อยู่ดีๆ กินบ่แซ่บ กินข้าวเฮือนโตโซความเพิ่น ให้เขามาด่าตัวเอง โอ้ย อีหน้าหมา ด่ามันนี่ละ ด่ามันโลด
อีหน้าควาย อีหน้าปิงขี้ซบปิง เห็นบ่ขี้ซบอันเวอร์ๆ ของปิง มึงเห็นบ่ปิงขาวบักใหญ่ให้ห่ามึงอีควาย โอ้ย
มันด่าเจ้าอีคำขี่นะ
จักทีบจักแดน
กูจะเอาขี้ฟาดปากมึงสิ
อย่าได้ขี้กูมีคุณค่ามากกว่าสำหรับกระตัวเฒ่าๆ ของมึงหั่น
เอาขี้ คำขี้เลยสิฟาดปากแล้วรวบปากมึงหั่น ทาปากมึงหั่น ปากมันเหม็นมึงหั่น มึงก็เอาแต่ขี้ละเข้าปากมึงหั่น อีห่ามึงเอ้ย ตาย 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 โพด เคยฮู้เคยเห็น อีจองหอง อีผีกระสือ อีนรกมาเกิด ขึ้นมาแต่หม้อนรกมึงนั่น กับแม่มึง